10. ปาจายิกสูตรว่าด้วยสัตว์ที่อ่อนน้อมต่อผู้เจริญ 1140 ภิกษุทั้งหลาย ข้อนี้ฉันนั้นเหมือนกัน สัตว์ที่อ่อนน้อมต่อบุคคลผู้เจริญที่สุดในตระกูลมีจำนวนน้อย ส่วนสัตว์ที่ไม่อ่อนน้อมต่อบุคคลผู้เจริญที่สุดในตระกูลมีจำนวนมากกว่า ปาจายิกสูตรที่10จบ ปัทมะ อามกะธัญญาเปยาลวรรคที่7จบ รวมพระสูตรที่มีในวรรคนี้ คือ 1. อัญญตระสูตร 2. ปัจจันตสูตร 3. ปัญญาสูตร 4. สุราเมรยสูตร 5. โอทกะสูตร 6. มัตตยสูตร 7. เปตยสูตร 8. สามัญญสูตร 9. พรหมัญญสูตร 10. ปาจายิกสูตร